เอาไปเรื่องของคุณไพรคิดนะคะ จากขอนแก่นค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไพรคิดคะ
ครับ สวัสดีครับผม
ใครมาขู่คะเนี่ย
สวัสดีครับ
แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะคะ
คุณไพรคิด
อืม
ครับผม
อยู่อำเภออะไรครับ
หมอผมอยู่อำเภอบ้านไผ่ครับผม
บ้านไผ่
ขอนแก่นครับ
อืม
ขอนแก่นอ่าเดี๋ยวตกลงกันก่อนว่าจะได้เอ่ยชื่อบุคคลที่สองที่สามโดยไม่จำเป็นนะ
ครับผม
มีการขู่ทำร้ายร่างกายหรือขู่ทำร้ายอะไรคุณครับ
เอ่อคือว่าเขา มาด่าแล้วก็ขู่จะทำร้ายอย่างนี้ผมเลยอยากทราบว่า เราไปแจ้งความได้ไหมครับ
เป็นเพื่อนบ้านกันเป็นเพื่อนบ้านกันทะเลาะกันด่ากันหรือยังไงครับ
เอาผิด อ๋อเขาไม่พอใจเป็นบางเรื่องไงครับ ทีนี้เขาก็มาด่าว่า อ่าไป กล่าวหาเขา ทีนี้ เขาก็ขู่ฆาตเลยผมอยากจะถามเรื่องกฎหมายเพราะว่าผมไม่ทราบเรื่องกฎหมายนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทั้งทั้งผมต้องถามไม่ได้ความเนี่ยว่าเขาด่าคำคำว่าด่าเรื่องหนึ่ง
อืม
ข่มขู่เอาชีวิตเรื่องหนึ่งหนึ่งมาด่าให้เสียหายใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
ด่าต่อหน้าคนไหม
ครับก็มีภรรยาผมลูกผมอยู่ด้วย
อ่ารู้เห็นนะว่าด่าด่าต่อหน้าคนนี้เขาเรียกว่าดูหมิ่นซึ่งหน้า
สองสามคน ครับผม
นะดูหมิ่นซึ่งหน้า
ทีนี้ผมอยากจะถาม
เดี๋ยวนี้นี่นี่คุณไปคิดคุณอย่าถามอย่างเดียวสิผมถามเรื่องก่อนเนี่ยคุณเนี่ยผมแล้วคุณจะถามกฎหมายใช่ไหมล่ะผมก็กำลังอธิบายคุณนี่ไง
อืม
หนึ่งเขาด่าคุณไหมด่าด่าต่อหน้าใครนี่เข้าข่ายดูหมิ่นซึ่งหน้านี่แจ้งความได้หนึ่งข้อหาแล้วนะดูหมิ่นซึ่งหน้านะอ้าวแล้วสองไอ้ที่ว่าขู่นั่นน่ะขู่จะทำอะไร
ครับครับผมครับ ครับผม ครับ ขู่อาฆาตว่า ให้ระวังตัวดีๆว่าอย่างนี้ครับ
ขู่อาฆาตให้ระวังตัวคุณกลัวไหม
ก็รู้สึกกลัวนะฮะ
อ่า อย่ารู้สึกกลัวเลยแต่ถ้าเขาขู่คุณไม่กลัวเนี่ยแจ้งความไม่ได้นะก็บอกแล้วว่า ถ้าขู่แล้วให้เกิดความกลัวนี่แจ้งความได้ข้อหาหนึ่งอีกหนึ่งข้อหาได้สองข้อแล้วคุณไปแจ้งความได้เลยที่โรงพักบ้านไผ่แจ้งได้ครับทั้งสอง
อืม
อ๋อผม
ข้อนั่นแหละดูหมิ่นซึ่งหน้า
ผมกลัว
ด่าว่าให้เสียหายนี่ถือว่าดูหมิ่นซึ่งหน้า
ครับ ครับ
นะครับสองข่มขู่ให้เกิดความกลัวนี่กฎหมายอาญาทั้งคู่เลยครับไปแจ้งความ
อืม
ครับผม
ได้ครับทั้งสองอย่างครับ
ฮะฮะทีนี้คือคนที่ว่าผมจะถามเนี่ยนะครับผมต้องขอโทษเล่านิดนึงนะฮะ
อืม
คือมันมี มัน มันลักษณะมันจะสอดคล้องกับเรื่อง ที่มันเกิดคือลูกเขาน่ะเมาเมายามา ทีนี้เขาถือมีดไล่ฟันพ่อเขาพ่อเขา วิ่งหนีทันทีนี้เขาไปแจ้งความ ร้อยเวรเขาไม่รับแจ้งความ เขา ว่าปัญหามันยังไม่เกิดผมก็เลยกลัวว่าจะเข้าเคสกันผมก็เลยยังไม่กล้าไปแจ้งความนะ
น้องพี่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  ที่ที่โรงพักเนี่ยมันมีร้อยเวรมากกว่าหนึ่งคน วันละคนนะร้อยเวรน่ะนะ พี่อาจจะไม่เจอร้อยเวรคนนั้นก็ได้ที่ไม่รับแจ้งความเขาดีโน้นนะนะเพื่อนโดนไล่
ครับผม อืม ครับ
คนถูกไล่ฟันมาเลยไปแจ้งตำรวจตำรวจไม่รับแจ้งความอ้างว่ายังไม่โดนฟัน
เดี๋ยว
ครับผม
ให้โดนก่อนแล้วก็มาแจ้งความอันนี้ตำรวจบ้านไผ่ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่างจริงอย่างที่คุณไพรคิดพูดนะ
อ่าครับ
อืม
ครับ
อันนี้ก็พี่ลึกกึกกือเหมือนกันแหละ
อ๋อ
เนาะ
เลยคือ
เออแต่ไม่รู้ข้อเท็จจริงยังไงเราอย่าไปอ้างอิงเขาดีกว่าแต่ว่าของคุณเนี่ยหนึ่งคุณไปแจ้งข้อความหมิ่นประมาท
อืม
นะครับใส่ร้ายให้เกิดความเสียหายนะครับซึ่งผมฟังดูเนี่ยถ้าเขาด่าคุณเนี่ยมันดูหมิ่นซึ่งหน้าแต่เป็นความผิดลหุโทษนะ
ครับผม
อืม
ครับผม
มันโทษไม่ได้ร้ายแรงนะแต่ว่าก็ต้องไปแจ้งความไว้ก่อนแหละ ถามว่าแจ้งได้ไหมแจ้งได้ทั้งสองข้อข้อหาสองกรณีนะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะคุณไปคลิกครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับผม